Into this world by celestial design, yet our destiny lies in the hands of our own decisions.
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน re-rank วันที่สองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแวนนะครับผม ตัว main หลักของผมก็คือแวนนี่แหละครับ แวนจะสามารถกดต้นเกมได้แทบ carry ทุกตัวเลยนะครับ re-rank สองสามวันแรกก็จะปั่นป่วนหน่อยนะครับ เพราะว่า rank สูงก็จะลงมาอยู่ด้วย ตอนนี้ฝั่งผมก็เลยมีซิปที่หลุดนะครับ จึงได้ combo ของซิปกับแวนนะครับ ซิปกับแวนเนี่ยเป็นตัวที่แบบป่วนมากสำหรับผมนะครับ มัน kill ได้ไวลวงได้ง่ายนะครับ แล้วก็หาตัวจับได้ยากด้วย เปิดต้นเกมมานะครับ ก็ต่อเขาไปก่อนนะครับ กัก creep เอาไว้ แต่ถ้าเขาเข้าไปลึกมากก็เคลียร์ creep ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็ต้องดู roam ดีๆนะครับ เพราะ roam เขาอาจจะลงมาช่วย ส่วนคลิปนี้ก็ขอเป็นการพากย์นะครับ เพราะว่าผมกดอัดแล้วมันหน้าจอดำครับผม หน้าที่ของ carry หลักๆเลยเราก็จะเน้นฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มนก ฟาร์ม creep ตัวเล็กของป่าฝั่งเราหรือฝั่งเขานะครับ ให้เขาไม่เกิด แล้วพยายามกดเลนให้ได้นะครับ แต่ตัวแวนเนี่ยสามารถกดเลนได้อยู่แล้ว แบบง่ายๆ ดูจากตานี้นะครับ ผมว่าอีลินเล่นแปลกๆ ไม่รู้ว่าเน็ตหลุดหรือว่าเขาจะรอเคลียร์ creep นะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นสองอย่างรอเคลียร์ creep แล้วก็เน็ตไม่ค่อยดีด้วย จังหวะนี้มังกรก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเอาได้เลยเพราะว่าฝั่งนู้นเขา low มากนะครับ แล้วก็ไม่มีใครกล้ามา gank ด้วย แล้วนาคอสก็เพิ่งโดน first blood ไปนะครับ น่าจะเอาได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ตามต่อเลยครับ พยายามเลี้ยง stack นะครับ ตัวแวน โอเมก้ามาแล้วแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็พยายามกดดันเลนนะครับ อันนี้ให้ซิปเก็บเลือดไปก่อนนะครับ จะได้มีเลือดเล่น โอเมก้ายังไม่สีนะครับ ช้ามาก โอเค เขาดักพุ่มเข้าไปนะครับ อีลินยืนนิ่งนะครับ ผมก็น่าจะได้นะครับผม เดินละ ให้ตัดฮิวไปแล้วครับ ปึ๊บปั๊บปั๊บ ผมแรงกว่านะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep แล้วพอ creep เข้าก็ค่อย flicker เข้าไปเอาเขาได้นะครับ น่าจะได้ kill เป็นที่แน่นอน ปับ ปับ ได้มาหนึ่ง kill นะครับ ก็ตีป้อมแล้วก็เดินออกนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขายังอยู่กลางกันอยู่ อันนี้ก็หิวป้อมเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าป้อมตีแล้วยังตีป้อมอยู่เลย จังหวะนี้ซิปก็เดินไปเจอโอเมก้านะครับ ซิปอมจะเข้าอีกกี้ไหม อันนี้ไม่น่าเข้านะครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่า น่าจะได้โอเมก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตี creep นะครับ เสร็จแล้วเรารีเลือดสักนิดเพราะ mana จะหมดนะครับผม ป้อมผมว่าไม่ได้นะ เพราะว่า creep เป็นตัวเล็กอยู่แล้วก็อิกกี้เคลียร์ไว้ด้วย เราเก็บเรื่องหลังป้อมนะครับ ลิเลียน่ากับแพนด้าก็เข้าไปเวทบูนะครับ จังหวะนี้ดัก เรียบร้อยได้อิกกี้มานะครับตัวหนึ่งเราไปช่วยนะครับ โอเคครับไม่เอาก็ผมว่ากะจะไปล่างต่อนะครับ เพราะว่ากลางคนแท็กเยอะแล้ว ตอนนี้อีลินน่าจะยังเวลห้าอยู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ wave มาเยอะอยู่นะครับ อีลินก็เวลหกเป็นที่เรียบร้อยตามเวลของนั้นละ ต่อโอเมก้าไปก่อนนะครับ อีลินอยู่ไกลมาก ตอนแรกกะจะไปต่ออีลินแล้วไม่เห็นโอเมก้านะครับ แวนการ์ดช่วงต้นเกมนี่ตีแรงมากนะครับ ให้เราไปแทง เฮ้ยโอเมก้าไม่น่าไล่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์ม creep กันต่อเพื่อความรวยของเรานะครับ แปะ skill หนึ่งไปน่าจะตายเลยนะครับ หลังจากเคลียร์เสร็จนะครับผมก็โดน gank นะครับซิปก็อมออกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ลิเลียกับซูก้ากำลังลงมานะครับ ลิเลียกลับไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ ผมก็ฟาร์ม creep ตัวเล็กไปก่อน โอเมก้าพยายามจะเข้ามากดนะครับ จังหวะนี้รีบเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็รอซูก้ามา gank ซิปอม creep กักไว้นะครับ แล้วเราก็เคลียร์ creep กันก่อนเลย โอเคแพนด้าโผล่แล้ว น่าจะเอาได้ยากนะครับ เพราะว่าแพนด้าโผล่แล้วเขาไม่น่ากล้าเข้า หรือเปล่า ต่อโอเมก้าไปก่อนนะครับ อีลินไม่กล้าเข้าเลยสักนิดเดียว อมกิ้ง ก็น่าจะได้นะครับสำหรับโอเมก้าตัวนี้ อีลิน อีลินเสียแข็งไหมเสียแข็งนะครับ จังหวะนี้ผมก็ตีโดนนาคอสไปด้วยนะครับ ถ้ามาเป็น double kill นะครับผม ได้ทั้งนาคอสอีลินถือว่าคุ้มเลยครับ แล้วก็ได้ป้อมมาด้วย จังหวะนี้แพนด้าจะเข้าไปเวทนะครับ เดี๋ยวผมเปิดมังกรรอเขาดีกว่า แต่ขอตีตัวเล็กก่อน โอเค เปิดมังกรรอเลยนะครับ แพนด้ากลับมาจะได้มังกรเลย คุมความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บ object ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมกะว่าจะเคลียร์อีกสัก wave หนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปสลับกับบนนะครับผม ตอนนี้ก็ลงมาเป็นสามเนาะมีมีน่า ซิป แล้วก็มีผมเล่นแวนนะครับผม ผมก็จะพยายามไม่เคลียร์ลึกนะครับ save save ไว้เดี๋ยวโดน shutdown ตอนนี้นาคอสด่าครับผมยังไม่รู้นะครับ นาคอสเปิดเข้ามาครับ จังหวะนี้สวนไป ไม่ได้ตั้งใจสวนแต่แรงมากเลยนะครับ ตอนนี้นาคอสฝั่งนู้นก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าตีผมไม่เข้า เดี๋ยวผมกลับไปรีมานาก่อนแล้วก็สลับกันกับมีน่าเลยนะครับทีเดียว เดี๋ยวให้มีน่าเคลียร์เสร็จแล้วผมขึ้นไปทันทีเลย ตัดภาพมาที่เลนบนนะครับ ตอนนี้โอเมนก็ยังกันอยู่นะครับ ซิปยิงเข้าไปผมลงก่อนนะครับ ให้ซิปเข้าไปแทง อุ้ยแต่ว่าไม่คาดคิดว่านาคอสจะเข้ามาด้วยนะครับ ตีไปตีไปได้นาคอสมาตัวหนึ่งนะครับ โอเมนดึงโอเอ็มอย่างนี้เรียบร้อย เราก็กลับมาเคลียร์บนนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็บอกว่าจะได้ป้อมน่าสามารถได้ได้นะครับ ผมก็เข้าไปเลยพร้อมคีป ผมก็จะออกนอกป้อมนะครับ ตีชื่ออะไรละอีลินเรียบร้อยนะครับ อิกกี้เพื่อนมาเยอะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัดคีปไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเก็บไป แบ่งๆคิวกันนะครับ พอเราได้ตัวฝั่งนู้นแล้วเราก็พยายามเบรกเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มาตี dark กันต่อ ตอนนี้นาคอสจะขึ้นมาหรือเปล่า เห็นบวกกันอยู่ตรงกลางนะครับ นาคอสไม่ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์บนอีกสักทีครับ เพราะว่าเห็นว่าลิเลียน่าเดินเข้าไปลึกนะครับผม ผมก็จะพยายามเวทเลนให้ได้นะครับ แต่ว่าเขาลากออก โอเมนตีอย่างนี้ โอเคลากออกเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะได้แล้ว แต่ก็พยายามนะครับ ซิปอมออกไหมโอเคซิปอมเฉยๆนะครับ ลงได้เลย ปล่อย dark มาที่ตรงกลางนะครับ อาจจะได้ป้อม ถ้าแทงเขายืนเข้ามาเราก็ slow ไว้ได้นะครับ เพราะเราออกมาเป็นขวานแล้ว ส่วนตอนนี้ผมน่าจะไม่เล่นแรงสุดนะครับ ผมจะออกเป็นขวาน slow หนึ่งแล้วก็ออกเป็นไกอาในชิ้นสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเขามีอิกกี้แล้วก็ตีลินที่เป็น damage เวทนะครับ น่าจะยืนได้นานอยู่ โอเคครับ จังหวะนี้ตีป้อมแตกไปนะครับ จังหวะนี้น่าจะได้นาคอนนะเรียบร้อย เดี๋ยวผม flick เข้าไปเอาอิกกี้นะครับ แปะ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 ไม่ตายนะครับ ซิปน่าจะได้นะครับผมปึ๊บแถวแข็งนะครับ น่าจะอดแล้ว แต่ได้ป้อมมาก็โอเคนะครับ โอเคเป็นด้าโดดว่าวแต่ก็ยังมี damage ติดมานิดๆหน่อยๆนะครับ จังหวะนี้ถอยดีกว่านะครับผม ซิปให้โล่ แล้วก็ตีเวทไปแล้วเอาเลือดด้วยนะครับ มีหน้าเพื่อนผมบอก
A person of virtue
หลุดนะครับตอนนี้
embraces the concept of punishment,
เน็ต ping พยายามจะ warp กลับนะ ครับ
leading to enduring order.
เราก็ขึ้นมาเคลียร์บนกันก่อนซิปอมมีหน้าออกมาไว้ที่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเสียเยอะนะครับ เพราะไม่มีคนกัน creep เราก็พยายามฟาร์มให้ได้รวยที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนหลุดแบบนี้อาจจะเสียเยอะเสียป้อมจนเงินเขาอาจจะตามทันเลยก็ได้นะครับผม ถ้าเงินเขาตามทันเราก็ต้องมาเล่นเป็นเกมรับแทนนะครับ เพราะว่าเขาจะถึกมาก จังหวะนี้ผมน่าจะได้โอเมนนะครับ แต่ช่วยแพนด้าไม่ทัน โอเคได้โอเมนมานะครับ แวนเนี่ยมีดีที่ตีไวนะครับ ตีไวแล้วก็ถ้าตีไวมากเกินไปก็จะอาจเดินไม่ออกนะครับ พยายามเล่นของที่ตีไวแต่ว่าสามารถยังเดินได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ซอยอยู่นิ่งๆเหมือนยอนนะครับผม ผมก็จะพยายามเคลียร์ creep สูงไว้นะครับ เพราะว่ามีหน้ายังไม่กลับมาแต่บนน่าจะเสียเพราะนาคอดันไวมาก กลางก็อาจจะเสียเป็นได้นะครับ เอาเสียไปตั้งนานแล้วด้วย ตอนนี้นาคอสก็ดันบนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็ยังไม่กลับมา นาคอสเวทบูไปแล้วด้วย ช่วงเวลาความได้เปรียบช่วงต้นเกมเริ่มหายไปแล้วนะครับ เงินเขาเริ่มจะตามทันแล้ว เขาตี dark นะครับผม แพนด้าเปิดเข้าไปลาดไม่ทันนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บ kill ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะได้ไม่เสียมากเกินไป จังหวะนี้ซิปอมแต่ว่าเพื่อนบอกอมเฉยๆครับ ตอนนี้ต้องมีหน้าก็กลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเคลียร์ dark ด้านบนก่อนนะครับผม แล้วก็มี creep ด้วยเยอะแยะไปหมด เหมือนข้างล่างจะเล่นกันนะครับ ถ้าข้างล่างเล่นมีเสียแน่เพราะว่า โอเคครับ น่าจะเสียนะครับผม แพนด้าเอาไหม โอเคครับ ยังได้อยู่ โอเค แพนด้าจะแลกกับนาคอหรือเปล่า มีโอเมก้าเข้ามาช่วย น่าจะแลกไปนะครับ โอเค แลก อุ๊ย จังหวะนี้อมปุ๊บ กิ้ง เฮ้ย อย่างนี้สวยลงดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยมีหน้าเกี่ยวเพื่อนมาแล้ว เล่นต่อได้นะครับ โห แต่ตามไม่ทันเลยเขาฟิกออกนะครับผม ถ้าเมื่อกี้ผมตัดสินใจลงเร็วกว่านี้นะครับ อาจจะสวยก็ได้ หรือไม่ก็โยนไปเลยนะครับผม เคลลี่จะเปิดไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยนะครับ มีมีหน้าแทงให้ อันนี้อาจจะได้โอเมก้านะครับ จะได้หรือเปล่า โอเค ได้โอเมก้านะครับ มีหน้าเข้าไป ตอนนี้ผมแรงมากนะครับ แล้วก็ถึกด้วย ได้อีลิทมากับอิกกี้มาอีกตัวนะครับผม น่าจะดันกลางได้อยู่นะครับ แต่ว่าเลือดเพื่อนเราน้อยมากถอยดีกว่านะครับ โอ๊ย จังหวะเมื่อกี้คือลิเลน่าสะบัดไม่โดนนะครับ ถ้าสะบัดโดนผมก็อาจจะตายแค่คนเดียว ตอนนี้ก็เสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับ เราเสียไปเยอะมากตั้งแต่เพื่อนหลุดไป คือข้างหลังโผล่น่าจะได้นะครับ อีลินฟิกออก อีเลน่าสะบัดขวน โอเค ลิเลน่าถอยนะครับ เดี๋ยวซิปก็กิ้งเข้าเรียบร้อย โอ้ยแต่คิวกิ้งเข้ามากลางตรงนี้ ฟิกฟิกติดคือนะครับ แต่น่าจะได้โอเมก้าอยู่เพราะเขาก็ออกเหมือนกัน โอเมก้าตายยากมาก ใครก็ได้ค่าที โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์กลางไปก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเอา dark กันต่อครับ แพนด้าก็ตีไวอยู่นะครับ มีผมเข้าไปด้วยก็น่าจะเสร็จก่อนที่เขาจะมาถึงนะครับ ตอนนี้มีหน้าลิเลียน่าแล้วก็ซิปโซนไว้ได้นะครับ น่าจะได้แน่นอนอยู่แล้ว ได้ก็อดสเลเยอร์นะครับ ความได้เปรียบก็กลับมานิดนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวอีลินเป็นตัว late game ด้วย โอเมนก็ถึกใช้ย่อยนะครับ บู โอ้โห ตายไวมากบู
A red team tower has been destroyed.
เดี๋ยวเคลียร์ล่างขึ้นมาสักสอง wave นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้เพื่อนยังไม่บวกก็ เอ้ย ถ้าเพื่อนจะบวกก็ wave เดียวก็พอนะครับ แต่ผม คิดว่าเขาเคลียร์ก่อนนะครับ จังหวะนี้ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรมาก ผมก็จะพยายามอยู่ใกล้แทงค์ไว้นะครับ เพราะว่า น่าจะกันผมได้ดีที่สุดแล้วล่ะ จังหวะนี้เปิดโอเมก้า มีหน้าเกี่ยวโอเมก้ามา ได้มาเกือบครึ่งหลอดนะครับ ลิงก์แปะไปแต่ว่าผมตีคีปไม่ทันนะครับ จังหวะนี้กลุ่มความได้เปรียบได้ยากมากนะครับ เขาเล่นดีขึ้นเยอะมาก การเงินก็เริ่มจะกลับมาเท่ากันแล้วนะครับ ห่างกันอยู่แค่ สองพัน เท่านั้น ซิปอมคีปมาตีป้อมได้มาป้อมหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพื่อนไปเล่นตรงกลางอาจจะเสียหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้บอกว่าอย่าเปิดกลางนะครับ แต่ว่าเพื่อนก็เข้าไปเล่นอยู่ดี แพนด้าทำไมแพนด้าไม่มาช่วยสักทีผมน่าจะตีได้นะครับ แต่ว่าถ้าแพนด้าไม่มาช่วยก็น่าจะเสียเหมือนกัน ผมโอเคผมล่วงมาแล้วเรียบร้อยตายนะครับ แพนด้าเข้ามาช้าเกินไปนะครับ ไม่รู้รอ skill หรือว่ารออะไรอยู่ ตอนนี้ก็เสียหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังมีความโชคดีในความโชคร้ายนะครับ เพราะว่าคีปดันสูงด้วยแล้วเขาก็ไม่ดันต่อ แต่ผมก็จะดักรออยู่ตรงนี้นะครับ เกิดมีตัวอะไรเข้ามาซิปอมคีปออกนะครับ ลิงก์แปะไป ถ้าเพื่อนล่อมาฝั่งนี้ได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เสียคีปไวนะครับ นาคอเข้ามา น่าจะได้นาคอนะครับ โอเคเกี่ยวมาด้วยเรียบร้อย เสียเกิดนะครับ เรียบร้อยตายทันทีนะครับ ซิปกิ้งเข้าไปสวยมากครับ แต่ว่าผมโดนโอเมนขัดไว้นะครับ น่าจะต้องตีโอเมนให้ตายก่อนแต่ถึกมาก โอเคได้ รีบไปช่วยเพื่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ตามไม่ได้นะครับ ก็มาเคลียร์กลางกันก่อนดันต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปตีมารีเลือดสักหน่อยนะครับ จังหวะนี้น่าจะขึ้นบ้านยากมาก แล้วก็แบตเหลือยี่สิบ เดี๋ยวขอเดินวนชาร์จแบตสักครู่นะครับ คลิปอมเข้าไปน่าจะจบบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าอมเข้าป้อมใหญ่ ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ